การฝึกกล้ามเนื้อตา สวัสดีค่ะ ปูเองค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาประจำร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพุทธค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อตากันนะคะ ในโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะ เรามีการใช้สายตาในระยะใกล้ค่อนข้างเพิ่มมากขึ้น และเราต้องอยู่กับอุปกรณ์ดิจิตอล เช่นพวกโทรศัพท์มือถือ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อตาของเราล้าหรืออ่อนแรงได้ค่ะ วิธีป้องกันที่สามารถทำได้ ก็คือเป็นการพักสายตาในระหว่างที่เราใช้งานในระยะใกล้เป็นเวลานานๆค่ะ และยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ช่วยลดอาการปวดตา ความไม่สบายตาได้ นั่นก็คือการฝึกกล้ามเนื้อตาค่ะ การฝึกกล้ามเนื้อตานั้น เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยค่ะ โดยใช้อุปกรณ์อันนี้เลยค่ะ ดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ เพียงด้ามเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ทำฝึกกล้ามเนื้อตาของเรายังไงค่ะ วันนี้บูจะเลือกเป็นดินสอนะคะ บูจะใช้ดินสอด้ามนี้นะคะ ในการออกกำลังกายกล้ามเนื้อตาค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เรานำดินสอของเรานะคะ มาวางไว้ในมือของเรา แล้วให้ยืดมือออกไปสุดแขน และให้เรามองไปตรงปลายดินสอนะคะ แล้วให้ปลายดินสอนี้อยู่ตรงระหว่างตาของเราหรือตรงจมูกของเราตรงนี้นะคะ แล้วให้ใช้ตาของเราเองนี้มองไปตรงปลายดินสอ ให้เราเพ่งมองไปให้เห็นว่าดินสอมีเพียงด้ามเดียวนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครมองเห็นว่ามีเป็นสองด้านมีเป็นภาพซ้อน ให้เราหลับตาก่อนสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ลืมตาเพ่งมองไปอีกครั้งหนึ่งให้เห็นเป็นด้ามเดียวนะคะ เมื่อเห็นเป็นด้ามเดียวแล้ว ก็ให้เราค่อยๆขยับแขนเข้ามาค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ขยับแขนเข้ามาใกล้ๆนะคะ จนเรามองไปที่ปากกาแล้วเรารู้สึกว่าปลายปากกาเริ่มเบลอ หรือเริ่มมีภาพแตกเป็นภาพซ้อนนะคะ ให้เราหยุดแล้วก็ยืดแขนออกไปค่ะ อ่ะ แบบนี้เรียกว่าเป็นการทำหนึ่งครั้งนะคะ แล้วให้เราทำแบบนี้ซ้ำเหมือนครั้งแรกเลย ก็คือว่าให้ยืดแขนไปสุดแล้วก็มองปลายปากกาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขยับเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ขยับออก อ่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบ ยี่สิบ ครั้งในหนึ่งเซต วันหนึ่งให้เราทำทั้งหมด สาม รอบนะคะ รอบหนึ่งจะได้ ยี่สิบ ครั้ง วันหนึ่ง สาม รอบก็จะรวมเป็น หกสิบ ครั้งค่ะ หากเราทำด้วยวิธีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อตาแบบนี้ อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็จะช่วยลดอาการกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะให้สาระความรู้ ไม่มากก็น้อยนะคะ หากอยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถมาปรึกษากันได้เลยค่ะ ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพุทธค่ะ ร้านเปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาทุกวันเลยค่ะ